ตอนนี้ตลาดเปิดบ่าย 3ถึง2 ทุ่มใครจะมาก็คือต้องมาตั้งแต่บ่าย 3อะไร พี่เปิด
ไปดิ
พี่ก็พูดแล้วถ่ายเลยเหรอ พี่เดินตามนี่
ไปเดินไปเลย
เขาเดินไปทางไหนอะมันไม่ต้องวัดอุณหภูมิ
ประเด็นคือมันจะเดินยังไง
เดินตั้งแต่ซอยนี้ไปนู่นไหมเพราะมันยาวไปนู่นเลยนะ
ไป
ทำไมอะอยากอยู่โซนนี้อะ พี่เนี่ยใส่ไปเที่ยวทะเล เนี่ยพี่ใส่เนี่ย
แรก ที่แบบว่ามันยังไม่เปิดใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้เปิดหมด ท้องอ่ะเจ็บตรงเนี้ย สวย พี่อันนี้สวย ไม่รู้น่าจะเป็นมุมของกินมั้ง เฮ้ยพี่พูดจะ
พูด
ฮะ อะไรนะ ทำไมถึง อุ้ย ต้นไม้ไหม เนี่ย20 บาทเองดีอ่ะ น่ะ นี่ไหม
นี่คืออะไร
ฮะ
ตลาดมืด
ไม่มีอะไรบ้างปะ
ตลาด
เขายังไม่เปิด
ตลาดมืดเข้าไปไม่มีอะไร
เขายังไม่เปิดเลย
เขาเรียกว่าอะไร
ตลาดนัดแบบไม่มีไฟ
ตลาดมืด
ทำไมเขาถึงเรียกตลาดมืดล่ะ โอ้ยให้เขามาตั้ง
ฮะ บรรยากาศเป็นไงบ้าง
ก็คือเหมือนมาทะเลแบบสดชื่นเหมื
เหมือนตรงไหนต้นตาล
อนต้นมะพร้าว
ไหนดูดิ ตรงไหนต้นมะพร้าว
<laughs> มันคือต้นตาล เหมือนจริงๆนะพี่ ฮะพี่หนูเขินเขา
พูดดิ
บรรยากาศนะคะสวยมากเหมือนมาทะเลใครอยากมาก็มาได้นะคะที่ตลาดนกฮูกค่ะ สวยอ่ะอินอ่ะพี่เขาเนี่ย 4 ตัว 100แต่ใน ดูไหม ยังไม่เคย สวยมากเลยอ่ะ เคยลืม ในบรรยากาศตอนนี้นะคะร้านนั่งชิลก็ยังไม่เปิดนะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิด จะทำให้คนติด อะไรแต่ว่า
แต่ร้านนั่งกินอาหารน่ะคือเปิดอยู่
พี่ก็กดยังแต่ว่าตรงนั้นนะคะก็จะมีร้านอาหารให้นั่งกินก็ยังคงเปิดอยู่นะคะ
เปิดแล้ว มันคืออะไรก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันคือก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อย น่าจะอร่อย
คนของกินแล้วบอกเลย
อันนี้เราก็เดินเข้ามาโซนของกินแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปหาของกินเรื่อยๆเพราะหิว
ถามเลย
ง่ายๆเนี่ย
ถามเลยชี้เฉย
อยากได้ถูกไหมอะ
เคสอย่างเดียว40 อ๋อก็บอก40
ไม่เอาแต่หนูอยากได้เนี่ยสีนั้นอะ
แล้วมันกี่บาทแล้วหนูดูไหม
ของหนูที่ดูมา37 บาทมั้ง38 บาท
แล้วซิลิโคนกี่บาท
15 บาท
โอ้โหอันนี้แม่งเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่พี่บอก
40เออ อะไร นี่นะคะจะเป็น โซน เสื้อผ้านะคะ อันนี้สวยอะไม่เคยซื้อเลยเนี่ยทำ ร้อนแล้วนะ
อยากได้
ข้างในนะคะตอนนี้อากาศร้อนมากเลยเพราะว่าไม่มีลม เราก็จะมาดูต้นไม้กันนะคะทุกคน น่ารักมาก อ่านได้ไหม
ไปดูดิ
ไม่มีคูม้า <laughs> 2 ตัว 100
อีกทีนะ
อยากกินไก่บอนชอน
ไปดิ
เนี่ย
เอา
เขาขายยังไงอะ
10 ชิ้น 100เราก็ไม่ต้องเอาถึงหรอกเราเอาที่หนูจะกิน
เอาแบบเผ็ด3 ชิ้นเอากี่ชิ้นอะ
แล้วแต่
หนูเอาเผ็ด3 ชิ้นค่ะ อันนี้คือไก่บอนชอนนะคะ ที่เราเคยทำแต่ว่า ก็อร่อย45 บาทที่
นมเมื่อกี้
นมอะไรอาชีส มา ครึ่งโลเท่าไหร่ เราเดินแล้วตรงเนี้ย มันเป็นแต่แบบกับข้าวน้ำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูดิน้ำสองร้านติดกัน จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ
เนื่องจากว่าตลาดมันยังเปิดน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มันไม่มีอะไรให้เรานำเสนอแล้วก็มีแต่แบบว่า กระโปรงกระเป๋าของยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือวันนี้มันเปิดวันที่2ใช่ไหมวันที่2วันที่3นี่แหละ
ใช่เพิ่งเปิดวันนี้วันที่เท่าไหร่
เปิดวันที่16
วันนี้วันที่18เพิ่งเปิดได้3 วัน
ก็คือของเป็นยังไงบ้าง
ของมันก็น้อยไง
ขนาดวันนี้วันอะไรนะ
ก็แบบ วันนี้วันอาทิตย์เอ้ยวันเสาร์
ของก็ยัง
น้อย <laughs> เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขากลัวติดโควิด
ไม่หรอกของมันก็เหมือนไอ้มันเยอะแต่ว่ามันคล้ายๆกันเอางี้ดีกว่า
ใช่มันอาจจะแบบว่า แบบสมมติว่าร้านฟิล์มติดฟิล์มกระจกเนี้ยมันอาจจะแบบมีประมาณ5-6 ร้าน <laughs> อะไรกี่บาทคะนี้
อันนั้นละห้าครับ ไข่ก้านะ อ้วน
ต้องไปฝึก
อย่าออกไปเดี๋ยวสังกะสีบาท
ซื้อ20 บาทได้ไหม
อืม
ไม่เหมือนกันตรงไหนเนี่ย พูดดังไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ เขาเรียกว่าอะไร ขณะนี้เวลา สองทุ่มสิบสาม
ปิด
ตลาดมันปิดแล้วค่ะนะคะ พี่หนูพูดลิ้นพัน <laughs> ตอนนี้ตลาดเปิดบ่าย
ตอนนี้ตลาดเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
3ถึง 2 ทุ่มใครจะมาก็คือต้องมาตั้งแต่บ่าย 3อ่ะ เพราะของเริ่มปิดแล้วเริ่มเก็บ มันก็จะมีโซนอาหารโซนเสื้อผ้าแล้วก็โซนเปิดท้ายข้างหลัง แบบว่าแต่โซนข้างหลังเขาเริ่มปิดเริ่มเก็บแล้วนี่เขาปิดไฟไล่ <laughs> อันนี้คือร้านยำปูม้าเอ้า พี่หนูอยากได้ถุงเท้าเนี่ย สีแป๊ดมาก อันนี้ คือสถานีรถไฟฟ้านะคะเห็นไหม ตรงนี้คือที่จอดรถนะคะเนี่ยเห็นไหม
นี่รถไฟฟ้ากำลังมา
รถไฟฟ้ากับไหนวะ นู่น นี่รถไฟฟ้า
อันนี้ก็คือเซ็นทรัลบอกเลย
อันนี้ก็คือเซ็นทรัลนะคะตรงข้ามกับ
เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์
ตลาดนกฮูก อยู่ข้างรัตนาธิเบศร์ อันนี้ก็คือตั้งแต่ต้นนะคะ
แล้วไล่มาตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร
ไล่มาตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะของกิน
ข้างหน้าก็จะเป็น gift shop
น่าจะเป็นของแบบใช้ส่วนตัวเล็กๆเนาะของผู้หญิงผู้ชาย
ข้างหลังก็จะเป็นของมือสอง
ข้างก็จะเป็นของมือสองนะคะเปิดท้ายค่ะ
เปิดท้าย ข้างหลังก็อยู่ตรงนู้น
ข้างจะอยู่ตรงนู้น